ก็ ราคาถูกกว่าศูนย์แล้วก็แบบมีประกันนะคะ คือมันก็เร่งได้ดีขึ้นค่ะ กว่ามันรู้สึกว่ามันเร่งแล้วไปมากกว่าเดิมค่ะ ก็รถเงียบลง หาในเน็ตค่ะ มีแบบพวกพันทิปอะไรก็มีเขียนไว้ค่ะ การรถขึ้นว่า Hybrid Check System ค่ะแล้วก็ มันจะหน่วงๆเวลาเหยียบคันเร่งค่ะ ก็ ราคาถูกกว่าศูนย์แล้วก็แบบมีประกันนะคะ เออการก็ถือว่าก็ดีกว่า ตอนที่ขึ้น Hybrid Check System ค่ะคือมันก็เร่งได้ดีขึ้นค่ะ กว่ามันรู้สึกว่ามันเร่งแล้วไปมากกว่าเดิมค่ะ ก็รถเงียบลง อ๋อก็ โอเคค่ะ <laughs> ดีค่ะก็มีแบบให้คำแนะนำได้ดีค่ะแบบตอบคำถามอะไรต่างๆได้ ค่ะ ก็ อาจจะต้องแบบว่า maintenance ต้องดูแลรถไฮบริดเป็นพิเศษมากกว่าปกติมั้งคะ